นี้วันที่ 22 พฤษภาคมนะคะก็เป็นวันครบที่คสช.
อืม ครับ
เข้ามาบริหารนะคะ2 ปีแล้วนะคะ2 ปีแล้วครบ2
2 ปี
ปีค่ะ
2 ปีผ่านไป
เร็วไหม
ไวเหมือนโกหก
เร็ว
ครับ
ก็ค่อนข้างรวดเร็วแต่ว่าก็หลายคนหลายสำนักเนี่ยไปสำรวจความเห็นประชาชนนะคะเอาสำนักแรกก่อนละกันค่ะดร.นพดล กรรณิกานะคะประธานชมรมขับเคลื่อนวิชาการเพื่อวิจัยความสุขชุมชนสำนักวิจัยซูเปอร์โพล ก็เผยผลสำรวจครบ2 ปีรัฐบาลบิ๊กตู่และคสช.กับข้อเท็จจริงและความรู้สึกของสาธารณชนค่ะ นะคะก็สำรวจประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งใน 15 จังหวัดเลยนะคะ พูดถึงเศรษฐกิจการเมืองสังคมทุกแง่มุมเลยค่ะเอาเรื่องของเศรษฐกิจก่อนนะคะราคาน้ำมันเมื่อ2 ปีที่แล้วก่อนที่คสช.จะเข้ามาพบว่าโอ้โหความรู้สึกของชาวบ้านเนี่ย
อืม
79% บอกว่าราคาน้ำมันมันสูงขึ้นเหลือเกินตอนนั้นจำได้ไหมเบนซินเนี่ย2
อ๋อ
ลิตร 100เบนซิน2
อืม
ลิตร100นะคะดีเซลเนี่ย
ก่อนที่จะเข้ามา
30 บาทต่อลิตรเลยค่ะแต่พอหลังจากเข้ามาประชาชน
ครับ อือฮึ
ไม่รู้สึกว่า ราคาน้ำมันแพงไม่รู้สึกเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เท่าไหร่อ่ะ20
ไม่รู้สึกว่าน้ำมันแพง
กว่าบาท
คือมันลดลงมาเยอะ
ใช่
นะฮะ ดีเซลตอนนี้น่าจะ
20 กว่าบาทนะคะ24ใช่ไหม
24 บาท
นั่นแหละค่ะก็เป็นผลมาจากเศรษฐกิจโลกซบเซาด้วยนะคะ
ใช่ไหมฮะ ก็มองจริงๆก็คือว่าเรื่องราคาน้ำมันนี่เป็นผลบวกนะ
ค่ะ
จะอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าราคาน้ำมันนี่ลดลงมาเยอะนะครับคลายความกดดันสมัยก่อนนี่คนแห่ไปหาติดแก๊สนะโอ้ยจะติดแก๊สได้รถมานี่จะติดแก๊สติดแก๊สเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยบ่นเรื่องจะไปติดแก๊สละ
แก๊ส ค่ะ ตอนนี้ร้านแก๊สเหงามากเลยนะคะ
ใช่ใช่
เอาอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่สำรวจก็คือราคา ลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะคะ
โอ้อันนี้ชัดเลย
โอ้โหความรู้สึกของคนก่อนที่คสช.จะเข้ามา
ชัดเลย
93.8% บอกว่าโอ้โหแพงมากขายเกินราคาเยอะไป หลังจากคสช.เข้ามาความรู้สึกของประชาชน 12.5% ค่ะบอกว่าโอ้ยมันลดลงเยอะนะคะ
ผมจำได้เลยนะอันนี้ต้องยกเครดิตให้จริงๆนะ
ค่ะ
เพราะว่าสมัยก่อนนี่ไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะพอบอกว่าแก้ไขราคาลอตเตอรี่เกินราคาหน่อยนี่นะ
อืม อืม
ไม่ เขาบอกไม่มีใครทำได้
อืม
มันจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่
แต่บทจะได้ก็ง่ายพลิกเดียวเองนะคะ
ง่ายจริงหรือเปล่าหรือว่ามันยากแต่ว่าเขาทำได้ก็ต้องให้เครดิตนะ
ค่ะ
ว่าราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยณวันนี้เนี่ยลดจากอดีตที่ผ่านมาหลายสิบปีนะเยอะมาก
ค่ะแต่ประเด็นที่เป็นผลลบนะคะก็คือเรื่องราคาอาหารข้าวแกงอะไรพวกนี้นะคะคือก่อนหน้านั้นเนี่ย 64.5% รู้สึกห่วงกับราคาอาหารแต่พอคสช.เข้ามาความรู้สึกของคนเพิ่มขึ้นนะคะ 65.1% บอกว่าโอ้มันแพงขึ้นอีก จากก่อนที่คสช.เข้ามาเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ครับ อันนี้เรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องนะฮะ
ค่ะ
ส่วนประเด็นการเมือง ก็ ค่อนข้างชัดนะ ว่าประชาชนเนี่ยจากเดิมที่ บอกว่าโอ้การเมืองไม่สงบพอคสช.เข้ามาปั๊บนี่ 70% เห็นว่าบ้านเมืองอยู่ในความสงบเรียบร้อยดีเนาะ คือไม่ค่อยมีการออกไปเยี่ยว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 กันอยู่ตามถนนหนทางอะไรอย่างนั้นนะฮะประชาชนก็มองอย่างนั้นแล้วก็ได้ทำมาหากินกันนะครับ
นะคะก็มีผลสำรวจอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ประชาชน รู้สึกยังไงกับการแก้ปัญหานะให้โอกาสไหมนะคะให้โอกาสคสช.แก้ปัญหาอีกกี่ปีอย่างเงี้ยนะคะก็มี
อ๋อ
25.9% นะคะบอกว่าให้อีก 1-2 ปี 46% บอกว่าจะให้อีก 2 ปี
ครับ
มีอย่างนี้ด้วยนะมีกำหนดเวลาให้ด้วยแล้วก็ 27.6% บอกว่าให้น้อยกว่า
อ๋อ
1 ปีถ้าไปดูเป็นภูมิภาคก็พบว่า
อืม
ทุกภาคเนี่ยยังให้โอกาส ให้คสช.เนี่ยทำงานแก้ปัญหาประเทศต่อไปอีก 2 ปีนะคะยกเว้นนะคะภาคอีสาน นะคะภาคอีสานเนี่ยเขาให้โอกาสคสช. 2 ปีเนี่ยค่อนข้างเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่า ภูมิภาคอื่น
ครับ
นะคะ
อยากจะให้กี่ปี
ฮะไม่ค่ะคือเขาตั้งโจทย์ไว้2 ปีเนี่ยภาคไหนให้เปอร์เซ็นต์มากนะคะค่ะ
2 ปี ภาคไหนให้เยอะใช่ไหม อ่ะก็นี่เป็นเรื่องของโพลเรื่องผลสำรวจนะครับก็มีอีก
คร่าวๆนะคะ